สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ วันนี้นะครับ พามาดูมีดเหน็บเล็กนะครับใบผานไถนะครับ เป็นมีดอีเหน็บเล็กที่ทำมาจากใบผานไถนะครับ ชุดนี้มี100เล่มครับเป็นงานของช่างทำครับเพิ่งมาในวันนี้เลยนะครับ เดี๋ยวพาดูในกล่องนี้ครับ นี่เลยครับ มีดเหน็บเล็กใบผานไถนะครับ สวยงามมากครับ ขึ้นชื่อคำว่าใบผานไถก็ เป็นเหล็กที่มีความแกร่งนะครับ มีมวลเหล็กที่แกร่งมากนะครับแล้วก็ความคมนะครับความคมของใบมีดจะอยู่นานนะครับ คมมากๆครับไม่งั้นไม่สามารถไป ไถนาหรือว่าเจอตอไม้เจอก้อนหินโขดหินนะครับไถไปใบไม่มีหักนะครับ คมก็ยังแกร่งคมเหมือนเดิมนะครับ นะครับที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยครับผมมาวางเรียงไว้นะครับ จริงๆอ่ะอีเน็บเล็กทรงมันแทบจะไม่ใช่อีเน็บนะครับเหมือนกับเป็นมีดซุยมีดหั่นมีดแร่มีดซอยอะไรเงี้ยครับ ทรงใบข้าวนะครับ เนี่ยครับสวยครับ ท้องไม่หย่อนจนเกินไปนะครับ ก็เป็นการดีไซน์นะครับระหว่างผมกับช่างทำนะครับ นี่ครับโลโก้ติดอยู่ตรงนี้ครับ ช่างทำนะครับ นี่ครับ เพื่อนๆที่เคยซื้อไปใช้นะครับมั่นใจได้เลยนะครับ คุณภาพยังเหมือนเดิมนะครับ คมกริบเลยนะครับ นี่ครับ ตอนนี้นะครับตอนนี้ราคาขยับขึ้นมานะครับอีก10 บาทนะครับจาก280นะครับขึ้นมาเป็น290 บาทนะครับ นี่ครับ290 บาทนะครับเฉพาะใบนะครับ ถ้าใส่ด้ามนะครับอยู่ที่350 บาทนะครับ นี่ครับสวยงามมากครับทรงปลาฉลามครับ ความยาวของใบมีดนะครับ ความยาวของใบมีดนะครับอยู่ที่ โดยเฉลี่ยนะครับอยู่ที่ 9.5 ถึง 10 นิ้วนะครับ ก็ยกตัวอย่างอย่างเช่นนี้ครับใบนี้นะครับ ใบนี้จะอยู่ที่ 9.5 นะครับ ส่วนใบด้านข้างนี้ก็จะอยู่ที่ 10 นิ้วนะครับ ความยาวแตกต่างกันไปนิดเดียวนะครับ โดยเฉลี่ยนะครับสั้นสุดอยู่ที่ 9.5 นะครับ ยาวสุดอยู่ที่ 10 นิ้วนะครับส่วนสันนะครับ โดยเฉลี่ยเกือบทุกเล่มนะครับ สันส่วนที่หนาสุดก็คือตรงโคนสันตรงนี้นะครับจะอยู่ที่ 5 มิลนะครับ ความกว้างนะครับความกว้างนะครับ ระหว่าง คมมาจนถึงสันนะครับก็จะอยู่ที่ 1.8 นิ้วนะครับ นี่เลยครับสำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบนะครับ หรือว่าสนใจนะครับ มีดเหน็บเล็กใบผานไถนะครับ ก็ ติดต่อมาได้เลยนะครับ ทาง ID Line หรือว่าจะโทรศัพท์มาก็ได้นะครับ 0869192323 นะครับ ก็เดี๋ยวขอย้ำรายละเอียดกันอีกทีนะครับ เฉพาะใบมีดนะครับ เฉพาะใบมีด 290 บาทครับ เป็นราคาใหม่นะครับ เพราะว่าเหล็กขึ้นนะครับ เหล็กขึ้นนะครับ ก็ขึ้นราคาใหม่แค่ 10 บาทเองนะครับ คุ้มเกินคุ้มนะครับ เพราะว่าทำมาจากเหล็กใบผานไถนะครับ หายากเลยนะครับ เหล็กตัวนี้นะครับ ใบผานไถนะครับ ส่วนเพื่อนๆที่อยากจะใส่ด้ามนะครับ ก็จะเป็นด้ามไม้กลึงนะครับ ด้ามไม้กลึงนะครับ ด้ามไม้กลึงก็จะประมาณนี้ครับทำมาจากด้ามไม้ประดู่ไม้แดงนะครับ ไม้เนื้อแข็งทั่วไปนะครับ รวมๆกันนะครับ ก็เวลาใส่นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ นะครับ ก็สวยนะครับ ใส่ด้าม 350 นะครับ เฉพาะใบ 290 นะครับ ก็โอเคนะครับ สนใจทักทายมาได้นะครับ ส่วนคลิปนี้ ผมต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ